มาเริ่มบรรยากาศปีใหม่นะครับทุกผู้ชมครับคงไม่มีอะไรดีไปกว่าคำอวยพร จากน้องที่ชื่อว่าปีใหม่ แม้จะวัยขวบเดียวก็ตามที
วันนี้วันเกิดเขาเลยนะคะ Happy Birthday ปีใหม่ค่ะ
Happy Birthday น้องปีใหม่
ค่ะสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ก็มากับคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณแม่แอฟทักษอรและคุณพ่อสงกรานต์ค่ะ เห็นน้องหวานๆแบบนี้นะคะแต่ต้องบอกว่าคุณสงกรานต์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเลี้ยงลูกแบบแมนมากๆเลยนะคะ แล้วก็เหมือนปีใหม่จะค่อนข้างจะเป็นลูกคุณพ่อนะคะเพราะว่าซนมากใช่ไหมคะพี่ยุทธ
หน้า
ใช่
เห็นบอกว่า
ก็เหมือนคุณพ่อมากเลย
ใช่เห็นบอกเจอพี่ยุทธเขินด้วย
เออเด็กเจอผมทำไมต้องเขิน
ใช่ไหมไม่รู้ว่า
เออ ขนาดปีใหม่ขวบเดียวเพราะครบขวบพอดีวันนี้
ค่ะ เห็นน้องเนซี่มาก็เขิน
เออ
นั่นแหละค่ะ
นี่จริงๆนะฮะ
ดูสิดูสิแต่น่ารักมากเลยนะคะ ซึ่งคุณแอฟบอกว่าจริงๆ ตั้งใจมีลูกอีกหนึ่งคนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคนที่สองปั๊บเนี่ยจะกลับมาเล่นละครแล้ว
ถ้างั้นรีบๆสงกรานต์กับแอฟ
ซึ่งสงกรานต์เขายอมด้วยนะเขาบอกว่าเวลาเห็นแววตาของน้องแอฟเวลาที่เขาดูละครอ่ะเขารู้เลยว่าแอฟอยากจะเล่นละคร ซึ่งแอฟเคยพูดกับจอยจริงๆว่าเขาอยากเล่นละคร แต่ว่าอยากมีลูกให้แบบให้สงกรานต์ก่อนค่ะ ก็ขอให้ได้ลูกคนที่สองเร็วๆนะคะ อันนี้มีเสียงสัมภาษณ์คุณแอฟค่ะ
ใจจะมีอีกสักคนไหมคะ
ก็ก็แปลนๆไว้ครับ ก็คงปีหน้าครับ ถ้า ฟ้าเป็นใจก็คงมีน้องเป็นเพื่อนปีใหม่ครับ
จริงๆ ช่วงไหนก็ได้ค่ะไม่ซีเรียสค่ะค่ะแต่จริงๆก็อยากจะจะมีให้ให้จบๆเนอะแล้วเดี๋ยวจะได้แบบกลับมาทำงานอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้ก็คิดถึงมากแล้วค่ะ
จบจบนี่กี่คนคะพี่
สองคนก็พอค่ะแล้วเดี๋ยวจะได้กลับมาทำงานนะเดี๋ยวหายไปนานเกินค่ะ
สองคนพอใช่ไหมคะพี่สงกรานต์
ก็ อีกสองคนพอใช่ไหม อีกสองคนพอ
คุณแม่แอฟเป็นยังไงคะอีกสองคน
อืมอ่าอีก <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอ้ก็แล้วแต่คุณแม่เลยครับ เพราะว่าก็สงสารครับเขาก็ทำด้วยใจรักจริงๆ การเล่นละครก็เห็นเขาห่างหายไปนานก็ บางทีเขาดูละครเราก็ดูสายตาเขาเราก็รู้เขาก็อยากกลับมาเล่นบ้างนะฮะฮะ
เอ๊ะ
อันนี้นึงไหม
สวัสดีปีใหม่ค่ะ โอ้โหนี่สวัสดีปีใหม่ถ้าสวัสดีปีใหม่ค่ะ
มากน่า
นี่ฮะ
โอ้ยน่ารักมาก
รัก
เป็นยังไงบ้างดูสิฮะดูตางี้
โอ้โห น่ารักมากขวบหนึ่งแล้วนะคะ
นี่ขนาดเพิ่งตื่นนอนขึ้นมานะคะเนี่ย
ถูกต้อง
สวยมากอ่ะ
เออเจอน้องไบร์ททำไมไม่เขินอ่ะ
เออไม่ยอมให้อุ้มอ่ะน้องไว้พยายามหลอกล่ออ่ะ
แต่เด็กผู้
แล้วเจอพี่บิด
เขินลุงตลอดอยู่แล้ว
แต่เด็กผู้หญิงเขาจะเขินผู้ชายนะคะ จริงๆ
เอ้ากับพี่หนุ่ยก็ไม่เขินเลยทำท่าอีกอย่าง
โอ้ร้องร้องไห้จ้าเลย
จริงออกแนวกลัวใช่ไหมคะ โอ้ยดูดิ
นี่ไง เขาน่ารักเขาซ่าเขาซ่า
และสมาชิกในครอบครัวของเราคนหนึ่ง
ค่ะ
น้อง